สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่รายการชี้ชัดเจาะลึก วันนี้ผมมีเรื่องใหญ่ที่ต้องเตือนให้ทุกคนรู้ทัน ไม่ใช่เรื่องการเมือง ไม่ใช่เงินดิจิทัล แต่มาจากฟ้า ใช่ครับ พายุโซนร้อนวิภากำลังจะมาเยือนไทย จากรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยา และสื่อหลักอย่าง ที เอ็น เอ็น และ BangkokBiznews ระบุว่า พายุโซนร้อนวิภาขึ้นฝั่งเวียดนามช่วง สิบเก้า กรกฎาคม และจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันก่อนเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวไทยตอนบนในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลกระทบหนักหน่วงแน่นอน เพราะจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ได้แก่ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน อีสาน เลย หนองบัวลำภู ขอนแก่น กรมอุตุเตือนว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดชัน วิเคราะห์เจาะลึก นี่ไม่ใช่พายุลูกแรกของปี แต่มันพิเศษตรงที่ชนพร้อมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังพีคสุดของฤดูฝน เท่ากับว่าฝนจะทวีคูณจากสองทิศ สร้างพายุซ้อนพายุแบบ double damage และยังมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมระบุว่า ปีนี้เป็นปีสุดโต่งไทยมีทั้งน้ำแล้งสุดในภาคใต้ และน้ำท่วมหนักในภาคเหนือ สะท้อนผลกระทบของโลกร้อนที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบฝนอย่างชัดเจน สิ่งที่ประชาชนต้องทำตอนนี้ ติดตามข่าวจากกรมอุตุและศูนย์ป้องกันภัยอย่างใกล้ชิด เตรียมกระสอบทรายอายกของขึ้นสูงในพื้นที่เสี่ยง หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านทางลาดชัน ลำธาร หรือสะพานไม้ หากอยู่ในเขตเสี่ยงโคลนถล่ม ให้เตรียมแผนอพยพไว้ล่วงหน้า ท้ายสุด เราจะโทษธรรมชาติไม่ได้ เพราะฝนมาเป็นเรื่องปกติของฤดู แต่ที่ไม่ปกติคือ ความพร้อมของคน วิภามาแน่ แต่ถ้าเราพร้อม ใจไม่สั่น บ้านไม่จม และชีวิตไม่สะดุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปนี้ต่อให้คนที่คุณรัก แล้วพบกันในตอนหน้ากับเรื่องใหญ่ที่คุณไม่ควรพลาด แล้วพบกันใหม่ครับ